ครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องติวสอบกวนะครับการขอใบอนุญาตประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุมนะครับในระดับภาคีวิศวกร นะครับคู่มือเตรียมสอบกวเล่มนี้ก็ เป็นรายวิชาพื้นพื้นฐานวิศวกรรมนะครับเป็นรายวิชาการเขียนแบบ โปรแกรมคอมพิวเตอร์หรือ programming Computer Programming นะครับเป็นวิชาพื้นฐานที่ทุกสาขาต้องสอบนะครับก็คือสภาวิศวกรบังคับให้ทุกสาขาสอบเป็นหนึ่งในสี่ของวิชาพื้นฐานนะครับเรามาดูตัวอย่างโจทย์ที่อยู่ในคู่มือเตรียมสอบกวเล่มนี้กันนะครับ ครับโจทย์ถามว่าการประมวลคำสั่งในลักษณะการทำงานแบบสายท่อนะครับ pipelining สอดคล้องกับข้อใดนะครับมาดูตัวเลือก นะครับตัวเลือกที่หนึ่งการประมวลผลแบบแถวลำดับตัวเลือกที่สองการประมวลผลแบบขนาน ตัวเลือกที่สามสถาปัตยสถาปัตยกรรม นะครับ วันนอยมัน นะครับต้องอ่านว่าฟอน นะครับ ฟอนนอยมัน นะครับ ฟอนนอยมัน เป็นภาษา อะไรเหมือนวันนี้ตะลอยยังไงไม่รู้นะครับตัวเลือก ที่สี่นะครับระบบหลายตัว ประมวลผล นะครับมาดูลักษณะการอธิบายนะครับ ครับไปลายการทำงาน นะครับแบบสายท่อหมายถึงวิธีการเชื่อมโยงสองโปรแกรม หรือมากกว่านั้นนะครับเข้าด้วยกัน โดยกำหนดให้ผลที่ เกิดจากการประมวลผลในโปรแกรมแรก เป็นตัวกำหนดเรียกโปรแกรมที่สองหมายความว่าโปรแกรมที่สองจะเป็นโปรแกรม ใด เกิดขึ้น ขึ้นกับ ผลลัพธ์ที่ได้ จากการประมวลผลในโปรแกรมแรก นะครับการประมวลผลในโปรแกรมที่สองก็จะเรียกโปรแกรมต่อไปอีก นะครับ โดยใช้สถาปัตยกรรมฟอนนอยมันนะครับ คือรูปแบบการ ออกแบบพื้นฐานของคอมพิวเตอร์ ที่ใช้หน่วยประมวลผล กับพื้นที่บันทึกความจำเป็นโครงสร้างในการ เก็บคำสั่งและข้อมูล รูปแบบนี้ตั้งชื่อตามจอห์นฟอนนอยมันนะครับ เป็นนักคณิตศาสตร์และนักวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ในยุคบุกเบิก นะครับโครงสร้างของสถาปัตยกรรมฟอนนอยมันประกอบด้วยรูปแบบการทำงานหลักๆสามแบบนะครับ ได้แก่ตัวเครื่องคอมพิวเตอร์ซึ่งประกอบด้วยสี่ส่วนย่อยคือ หน่วยความจำ memory นะครับหน่วย คำนวณและตรรกะหน่วยควบคุมนะครับหน่วย ระบบรับค่าและแสดงผลก็คือ Input Output System นะครับ ก็ ดังนั้นนะครับโจทย์ถามว่าการประมวลคำสั่งในลักษณะการทำงานแบบสายท่อ นะครับ Pipelining สอดคล้องกับข้อใดนะครับ ดังนั้นเลือกข้อที่สามนะครับก็คือสถาปัตยกรรมของ ฟอนนอยมัน นะครับเลือกข้อที่สามนะครับมาดูเฉลยกันนะครับ ครับเฉลยตอบข้อที่สามครับสถาปัตยกรรมฟอนนอยมัน นะครับ ก็ในคลิปถัดไปนะครับก็มาติดตามดูโจทย์ข้อถัดไปที่อยู่ในคู่มือเตรียมสอบ กวนะครับในหมวดวิชาพื้นฐานวิศวกรรมของรายวิชาการเขียนแบบโปรแกรมคอมพิวเตอร์ว่า จะมีลักษณะการอธิบายและการเฉลยลักษณะแบบใดนะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ